พวกวันทิน้งมึงไปแล้วออดพี่ฟรดพี่มรุณ หรือพ่อโอ้เนนปากแม่สิม like ีมิจิแบบนี้เรียกพ่อได้หรอคะแล้วพี่คนหล่อๆนี่ผพวกกี้ปะโอ้เนนพูดอะไรกูไม่รู้หว่าไม่ใช่ครับเนนที่เป็นเมียครับแล้วพวกออดเนนลงเน้นน็อตไปไหนกันหมดพี่ออดเขาป่วยอ่ะเมื่อเดือนก่อนเกตพวกเนี้ยมันก็เพิ่งขึ้นที่หน้าอกออดตั้งแต่ออดผุดเจอกาไรเนี่ยไหนว่าตำนานคำสาปของวัดนี้มันหมดไปแล้วไงครับแล้วเรื่องตบของคนเกาหลีนี่มันเกี่ยวอะไรด้วยไหมครับ ยังรู้สึกตัวอยู่หรือเปล่าคะยังไม่ตายผมเคยหาข้อมูลกับเพื่อนอยู่ครับเรื่องประเพณีงานบวชนาคแถวแถววัดริมน้ำโขงครับแล้ววัดนั้นอะ่ะเขาให้พ่อนาคใส่กำไลที่ข้อเท้าเหมือนของวัดเราเลยครับใครละข้อมวันตายผมเลยคิดว่าการรวมกลุ่มกันไว้เนี่ย ปลอดภัยที่สุดทุกคนเป็นห่วงแกแล้วก็จะไม่ทิ้งแกอยู่ออสน,น้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยผมมันเท่าคำสาปไปได้สักระยะหนึ่งไม่ว่าเป็นเรื่องแนานี้ครับมึงหลอกของกูไปมึงต้องเป็นแบบกูงั้นเราหยุดพักกันก่อนดีกว่าครับผมวไปต่อเหอะ เดี๋ยวพี่มันตามทันอนะไม่ต้องกลัวขันเนเรามีพานักปอกไปสู้กับมันแอบ,บแบบอบชอนี่นไงพาหาย